สวัสดีค่ะอาจารย์ชีวานารยาศรีตุลนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนหายไปหลายวันเช่นเคยนะคะเหมือนเดิมตามปกติเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะฤกษ์งามยามดีนะคะวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของราหูล่าจันทร์จันทร์ล่าราหูนะคะหลายคนที่ศึกษาโหราศาสตร์นะคะคุณอาจจะเคยได้ยินแล้วแหละคำว่าจันทร์ล่าราหูหรือราหูล่าจันทร์นะคะแต่ว่าใครที่ไม่ได้ศึกษาวิชาโหราศาสตร์เนาะคุณอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้แล้วคุณก็อาจจะงงๆอยู่ว่าเอ๊ะฉันจะเข้าถึงไหมนะจะเข้าใจหรือเปล่านะถ้าฟังคลิปนี้นะคะในส่วนของจันทร์ล่าราหูหรือราหูล่าจันทร์นะคะต้องต้องบอกว่าเมื่อก่อนค่ะอาจารย์วาก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าสรุปอะไรล่าอะไรกันแน่นะคะแต่จริงๆแล้วค่ะมีทั้งสองอย่างมีทั้งจันทร์ล่าราหูและมีทั้งราหูล่าจันทร์นะคะสำหรับดาวจรนะสำหรับดาวที่โคจรนะคะจะมีทั้งสองแบบแต่ว่าถ้าพูดถึงในพื้นดวงชะตาค่ะจะมีแค่แบบเดียวก็คือจันทร์ล่าราหูอาจจะงงๆหน่อยนะคะหลายคนอาจจะงงๆหน่อยเอาเป็นว่าในส่วนของพื้นดวงนะคะ ถ้าใครที่ศึกษาโหราศาสตร์นะคะลองนึกถึงภาพราศีจักรเนาะว่าราหูเนี่ยสมมตินะราหูโคจรอยู่ในราศีเมษนะคะดาวจันทร์เนี่ยเขาเป็นดาวที่เดินเร็วอยู่แล้วประมาณสองวันครึ่งเขาเดินทีถูกต้องไหมคะดังนั้นเนี่ยแปลว่าในพื้นดวงชะตาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้แค่ดาวจันทร์ล่าราหูเพราะดาวจันทร์เดินเร็วสองวันครึ่งถูกไหมแต่ว่าราหูเนี่ยในพื้นดวงไม่สามารถที่จะล่าจันทร์ได้ถ้าตามตามหลักการแล้วนะคะงงไหมไม่งงนะอ่ะโอเคทีนี้ค่ะในส่วนของดาวโคจรนะคะในส่วนของดาวโคจรเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นจันทร์ล่าราหูและราหูล่าจันทร์ได้คือเป็นหลักการที่ว่าพื้นดวงเนี่ยกำเนิดเรามีละแล้วสมมติว่าดาวจันทร์อยู่ที่ราศีพฤษภนะคะแล้วราหูเนี่ยก็คือเดินแล้วก็โคจรมานึกออกนะก็คือเป็นลักษณะของดาวจรนะคะที่มากระทบกับดาวเดิมเนาะไม่งงอ่ะเอาเป็นว่าแล้วคนที่ไม่ได้ศึกษาโหราศาสตร์ไทยจะสามารถที่จะฟังคลิปนี้ได้ไหมแล้วมีประโยชน์อะไรจริงๆแล้วค่ะคำว่าจันทร์ล่าราหูหรือราหูล่าจันทร์ก็หมายถึงดาวจันทร์และดาวราหูไม่ใช่สิราหูไม่ใช่ดาวราหูเป็นเงาของโลกนะคะก็หมายถึงราหูนะคะแล้วก็ดาวจันทร์นะคะซึ่งก็หมายถึงเลขสองและเลขแปดเนาะราหูคือเลขแปดค่ะดาวจันทร์ก็คือเลขสองนะคะสองแปดแปดสองค่ะคู่เลขนี้แหละนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ศึกษาโหราศาสตร์ไทยเนาะไม่ได้อ่านพื้นดวงชะตาเป็นคุณก็ฟังไปในส่วนของคู่เลขคู่ลำดับนะคะคู่ตัวเลขที่ดีนะนะว่าถ้ามันมีในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรหรือถ้ามีในทะเบียนบ้านมีเป็นบ้านเลขที่อะค่ะถ้าถ้าเป็นบ้านเลขที่ของคุณจะส่งผลยังไงหรือว่าใน ท้ายบัตรประชาชนจะส่งผลอย่างไรนะคะมันก็สามารถที่จะอ่านลักษณะนิสัยนะคะตัวเลขเนี่ยนะได้นะคะจากพลังงานตัวเลขเนี่ยตรงนี้ได้เพราะว่ามันก็อยู่กับตัวคุณอยู่แล้วถูกไหมบ้านเลขที่ค่ะก็คือมีผลเป็นตัวเลขนะคะเลขท้ายบัตรประชาชนรหัส เอ ที เอ็ม นะคะทะเบียนรถนะคะเบอร์โทรศัพท์คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือมีผลอยู่แล้วมันก็เป็นองค์ประกอบในโลกใบนี้ที่มันอยู่นะคะกับตัวตนของเรากับชีวิตเราอะคือมันมีอยู่รอบตัวเราอยู่แล้วดังนั้นมีผล นะคะอ่ะทีนี้ค่ะในส่วนของคำว่าราหูล่าจันทร์หรือว่าจันทร์ล่าราหู อาจารย์วาจะอธิบายทีละอย่าง อาจารย์วาอธิบายในส่วนของดาวจันทร์ล่าราหูก่อนละกันนะคะ สมมติว่าในพื้นดวงนะคะมีราหูโคจรอยู่อยู่แล้วนะคะในภพนี้ดาวจันทร์โคจรมานะคะอ่าแล้วก็เรียกว่าเป็นจันทร์ล่าราหูเอาคืออาจารย์วาอธิบายประมาณนี้ก่อนนะ เพราะว่าคนที่ไม่ได้ศึกษาโหราศาสตร์เนี่ยอาจจะงงอ่ะเอาเป็นว่าสองแปดนะคะดาวจันทร์เนี่ยนะเข้ามาล่าราหูเนี่ยนะคือสองแปดเนี่ยหมายความว่าในช่วงนั้นนะคะจะส่งผลนะคะให้ให้คุณเนี่ยมีโชคใหญ่หรือว่าได้โชคใหญ่ได้เงินก้อนโต เพราะว่าอะไรคะเราก็ต้องไปยกในส่วนของตำรานิทานชาติเวรมาเหมือนเดิมว่าเมื่อดาวจันทร์เนี่ยโคจรไปเจอราหู หรือว่าดาวจันทร์เนี่ยไปหาราหูก็คืออ่าไปเพื่อยืมเงินใช่ไหมคะไปกู้เงินนะคะก็แปลว่าดาวจันทร์เนี่ยมีเครดิตหมายถึงอะไรล่ะก็หมายถึงว่าในช่วงนั้นเนี่ยคุณก็จะมีเครดิตดีเครดิตดีไม่ว่าจะไปกู้ยืมธนาคารจะยืมเงินเพื่อนยืมเงินใครก็ตาม คุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนแบบง่ายๆนะคะเขาก็ปล่อยสินเชื่อให้คุณง่ายๆเลยแปลว่าในช่วงจังหวะนั้นค่ะจะเครดิตดีนะสามารถที่จะได้เงินก้อนใหญ่ แต่ว่าก็เป็นเงินนะที่มาจากการกู้หนี้ยืมสิน ถามว่าแล้วมันมีโอกาสที่จะเป็นเงินในรูปแบบของการทำงาน หรือว่าเงินก้อนในรูปแบบที่ไม่ใช่การกู้หนี้ยืมสินได้ไหมมันก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นได้แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะเป็นเงินก้อนที่จะมาจากการกู้ยืมหรือว่าการหยิบยืมนะคะแต่ว่ามาจากในเรื่องของการลงทุนในการหมุนเวียนธุรกิจเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเมื่อเมื่อได้เมื่อได้เงินมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเงินกู้หรือว่าหรือว่าเป็นเงินที่มาจากธุรกิจหรือว่าการทำงานของเรานะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็นำมาซึ่งความทุกข์ใจหรือว่าเหนื่อยใจอึดอัดใจคือมันจะมีเหตุของมันมันจะมีเหตุนะคะอย่างถ้าสมมติว่าเราไปกู้หนี้ยืมสินมาใช่ไหมคือเป็นการกู้ยืมมาเราก็ต้องมีภาระตามมาก็คือเราก็จะต้องมานั่งทุกข์ใจที่เราจะต้องมานั่งใช้หนี้ใช้ดอกเบี้ยถูกต้องไหมคะแต่ถ้าเป็นในกรณีที่เราเนี่ยได้เงินจากการทำงานหรือว่าได้เงินจากธุรกิจใช่ไหมคะสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็เหมือนกับว่าอาจจะมีเหตุอันใดก็แล้วแต่แหละค่ะทำให้เงินเนี่ยอยู่ได้ไม่นานร้อนเงินนะคะสุดท้ายแล้วเงินก็ออกไปอ่ะคือไม่เหลือเออประมาณนั้นนะมันมีเหตุของมันนะคะตามตามนิทานดาวนิทานชาติเวรนะคะอ่ะทีนี้ในเรื่องของราหูล่าจันทร์บ้างนะคะราหูล่าจันทร์ก็ยกในส่วนของนิทานชาติเวรมาเหมือนเดิมนะคะก็เป็นกรณีที่ว่าดาวจันทร์เนี่ยยืมเงินไปแล้วถูกต้องไหมแล้วแล้วจากนิทานชาติเวรเนี่ยคือดาวจันทร์ไม่คืนเงินราหูนะคะก็เลยไปตามทวงเงินไปตามทวงหนี้นะคะแล้วยังไงคะพอราหูไปล่าจันทร์แล้วใช่ไหมก็เกิดศัตรูเพราะว่าไปดาวจันทร์เนี่ยไปขอความช่วยเหลือจากดาวพุธถูกต้องไหมคะตามนิทานดาวนะดาวจันทร์ไปขอความช่วยเหลือจากดาวพุธเมื่อราหูเนี่ยไปเจอดาวจันทร์แล้วแต่ก็เจอดาวพุธด้วยดาวพุธก็ด่าสารพัดเลยนะคะพอราหูไปล่าจันทร์หมายถึงก่อเกิดศัตรูค่ะก็มีศัตรูขึ้นมาได้ดาวพุธเป็นศัตรูนะคะก็มีการปะทะมีปากเสียงมีปัญหามีคดีความขึ้นมานะคะดังนั้นแปลว่าใครก็ตามค่ะที่มีคู่นะถ้าพูดถึงคู่นะคู่เลขนี้ก็คือสองแปด แปดแปดสอง นะหรือมีจันทร์ล่าราหูในพื้นดวงชะตาหรือแม้กระทั่งดาวโคจรทำมุมณช่วงนั้นๆนะคะแปลว่าคุณมักจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินต้องมีปัญหาการเงินเสมอแล้วก็มีในเรื่องของคดีความค่ะเดือดร้อนถูกเบียดเบียนในเรื่องของการเงินแล้วก็ทรัพย์สินนะคะหมายความว่ามีมีปัญหาเรื่องของการเงินเป็นหลักซึ่งอาจารย์วาจะขออนุญาตเล่าให้ฟังนะคะหลายหลายคนมากนะหลายท่านมากๆเลยนะคะที่พอฟังคลิปในส่วนของคู่ราหูจันทร์นะคะก็คือสองแปดแปดสองนะคะคลิปที่อาจารย์วาเนี่ยได้ทำไว้อะเนาะพอหลายคนฟังแล้วเนี่ยก็พิจารณาแล้วก็ลองลองเช็คตัวเองดูนะคะหลายคนก็มีปัญหาในเรื่องของการเงินหนี้สินจริงๆนะคะมันมันหมายถึงความหนักหน่วงอะในเรื่องของการเงินนะคะกิเลสการเงินอ่ะแล้วก็เกิดเป็นปัญหานะคะหนักอกหนักใจในเรื่องของการเงินหลายๆคนค่ะก็ประสบพบเจอปัญหานี้หลายคนก็คือเลิกใช้ในส่วนของเอ่อคู่ตัวเลขสองแปดแปดสองนะคะซึ่งดีค่ะฉันวันแนะนำว่าเ, เลิกใช้คืออย่างนี้เราไม่ได้ตีความกันมั่วๆเราไม่ได้แบบว่านั่งเทียนแล้วก็จินตนาการแล้วก็คิดขึ้นมาเองนะคะเราเนี่ยมีหลักฐานอ้างอิงนะคะจากตำราโหราศาสตร์ไทยนะที่มีมานานกว่าเป็นหมื่นๆปีแล้วนะคะในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยดังนั้นค่ะสามารถพิสูจน์ได้จริงนะว่านิทานดาวนะคะหรือเรื่องโหราศาสตร์ไทยเนี่ยสามารถที่จะเก็บสถิติได้สามารถที่จะพิสูจน์ได้อ่าเป็นไปแบบนั้นจริงๆนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ระบบกระบวนการความคิดของแต่ละคนเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดความอ่านที่ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันเราต้องเข้าใจก่อนบางบางคนเนี่ยอาจจะวิเคราะห์ได้ถูกต้องบางคนอาจจะวิเคราะห์ได้ไม่ถูกต้องความคิดเห็นที่มันต่างกันหรือว่าคุณไม่เข้าใจในโหราศาสตร์ไทยค่ะคุณอาจจะมีมุมมองหรือว่าความคิดเห็นที่ยังไม่ได้ถูกต้องในหลักของโหราศาสตร์เนาะจริงๆแล้วค่ะหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเป็นอะไรที่พิสูจน์ได้แล้วก็มีหลักฐานอ้างอิงอย่างที่บอกอะค่ะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์ของแต่ละคนบางคนเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ได้ถนัดนะคะหรือว่าไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้มันก็เหมือนกับหลายๆอาชีพค่ะที่เราทำไม่ได้หรือว่าเราทำไม่เป็นนะคะใช่ไหมนึกออกไหมดังนั้นค่ะในส่วนของโหราศาสตร์ก็ค่อยๆคิดค่อยๆวิเคราะห์นะคะอย่างเป็นระบบระเบียบแล้วคุณจะเข้าใจว่าดวงดาวเนี่ยมีผลกับชีวิตมนุษย์เราก็แน่นอนอ่ะจะไม่มีผลได้ยังไงจะไม่มีผลได้ยังไงลองนึกถึงว่าเราอาศัยอยู่บนดาวโลกใช่ไหมเราอาศัยอยู่ในโลกใบนี้ใช่ไหมคะมีดาวอาทิตย์ใช่ไหมขึ้นตอนเช้ามีดาวจันทร์ขึ้นตอนตอนดึกใช่ไหมคะแล้วถามว่าดาวอาทิตย์มีผลกับเราไหมดาวอาทิตย์ให้แสงสว่างทำให้เราเนี่ยต้องตื่นเช้าในวันใหม่ใช่ไหมแล้วก็ทำงานดาวอาทิตย์ส่งพลังความร้อนทำให้เรารู้สึกร้อนเราได้รับผลจากดาวอาทิตย์ไหมคะได้รับสิดาวอาทิตย์แผ่ความร้อนออกมาเราร้อนไหมร้อนมากนะดาวอาทิตย์ให้แสงสว่างค่ะในตอนเช้าเราเห็นแสงสว่างนั้นไหมเห็นค่ะดาวจันทร์ขึ้นมาตอนกลางคืนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคุณเห็นความสวยของดาวจันทร์ไหมเห็นค่ะตาคุณเห็นใช่ไหมคะอ่า ได้รับแสงสว่างจากดาวจันทร์ในตอนคืนไหมได้รับแสงใช่ไหมคะแปลว่าเราเนี่ยนะคะได้รับอิทธิพลจากพลังงานของดวงดาวนะคะอยู่แล้วนะอยู่ที่เราเนี่ยจะเข้าใจไหมจะเข้าใจได้มากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วเราจะลดทิฐิไหมคือบางคนก็ยังมีนะคะจริงๆแล้วไม่ว่าจะอะไรก็ตามในยุคไหนก็ตามนะคะก็จะมีคนที่เข้าใจและคนที่ไม่เข้าใจอยู่แล้วนะคะอ่าเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ค่ะในเรื่องของอาราหูล่าจันทร์จันทร์ล่าราหูนะคะอาจารย์วาก็เล่าให้ฟังประมาณนี้นะคะว่าในส่วนของดาวคู่นี้เนี่ยสองแปดแปดสองนะคะหลักๆเลยคือเขาจะส่งผลในด้านของการเงินปัญหาการเงินหนี้สินคดีความการทะเลาะวิวาทการมีศัตรูนะคะอ่าแล้วคุณก็ลองลองค่อยๆค่อยๆคิดวิเคราะห์นะคะว่าคุณควรที่จะใช้เลขคู่นี้ต่อไหมนะคะอ่ามันควรที่จะเปลี่ยนไหมถ้ามีคู่เลขเนี้ยในเบอร์โทรนะซึ่งอาจารย์วาจะบอกว่าอาจารย์วาเนี่ยแทบไม่แนะนำให้ใช้นะถ้าใครที่ใครที่ฟังคลิปเก่าๆที่ผ่านๆมานะคะสำหรับคู่เลขนี้เนี่ยอาจารย์วาเนี่ยแทบไม่แนะนำให้ใครใช้เลยนอกจากว่าคุณเนี่ยจะเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆจริงแต่ว่าก็ไม่ควรที่จะใช้เบอร์เดียวควรที่จะมีเบอร์สำรองอะไรแบบนี้นะคะก็เอาเป็นว่าในส่วนของตัวเลขนะคะเบอร์มงคลนะคะก็มีผลกับมนุษย์เราแน่นอนนะก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะก็ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟังค่ะก็สำหรับใครที่สนใจเบอร์โทรศัพท์นะมงคลแบบตามดวงบุคคลนะคะก็สามารถที่จะสอบถามปรึกษาแอดมินได้ทาง ไลน์ นะสามารถแอดไลน์ได้เลยก็เป็นการจัดตัวเลขตามดวงก็คือมีการคัดเลขดีเลขเสียในพื้นดวงชะตานะคะเลขไหนดีก็จัดใส่ให้เลขไหนไม่ดีอาจารย์วัดตัดทิ้งนะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะใครที่รับฟังกันจนจบนะคะหวังว่าจะเข้าใจนะคะวันนี้อาจารย์วาก็คือตั้งใจมากเลยนะตั้งใจมากที่ที่จะมาเล่าให้ฟังแต่ว่าช่วงแรกๆอาจจะเอ่อตื้อๆหน่อย มึนๆหน่อยช่วงนี้งานเยอะมากค่ะงานวางฤกษ์เยอะมากอะว่าพูดถึงเรื่องของวางฤกษ์แล้วค่ะก็ฝากไว้ตรงนี้ละกันนะคะเผื่อเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะคะอาจารย์วารับวางฤกษ์ทุกฤกษ์นะคะก็จะต้องใช้วันเดือนปีเวลาเกิดนั่นแหละการวางฤกษ์คือเราต้องใช้วันเดือนปีเกิดของเรานะคะในการผูกดวงเราก็คำนวณนะหาฤกษ์ที่ดีให้สุดที่หาฤกษ์ที่ดีที่สุดให้กับคุณนะวางฤกษ์คลอดฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ฤกษ์ออกรถนะคะ ฤกษ์เปิดตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ฤกษ์เปิดบริษัทวางทุกฤกษ์นะคะสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยขอบคุณมากค่ะเอาไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปอย่าลืม มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะใครที่ มีคู่เลขนี้นะคะในเบอร์โทรนะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะวิเคราะห์ดีๆคิดดีๆก่อนเล่า <laughs> หมายถึงว่าค่อยๆค่อยๆคิดว่าเอ๊ะชีวิตเราเหตุการณ์เป็นมายังไงนะคะโอเคค่ะก็ขอบคุณนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีค่ะ